หาไผน้อมาตอกสดๆเอ้าป้ามาแต่ใส่ข่อยว่าสิส่วนเจ้าไปอันนี้ไหมเจ้าว่างอยู่บ่ว่างอยู่แม่นเนาะ
ไปหยัง ว่างว่างว่าง
ไอ้มาตอกสดๆกับข่อยเนี่ย
ปัดโถมึงเป็นบ้าป่ะกูจับมึงไปขึ้นบ้านผู้ใหญ่เดี๋ยวนี้ล่ะ
โอ้ยอากาศก็ดีเมียก็บ่อยู่หาไผน้อมาตอกสดๆบรรยากาศที่สิมันต้องตอกสดๆมันยังสิมีแห้ง เอ้าป้ามาแต่ใส่
มาหามึงไอ้นี่ละเลาะมึงหัวมึง
เออมื้อนี้เฮาบ่ต้องด่ากันเนาะมื้อนี้เนาะ โอเคบ่
โอเค
เออห้ามด่ากันข่อยว่าสิส่วนเจ้าไปอันนี้แหมเจ้าว่างอยู่บ่
ได้อยู่
ข่อยบ่มีหมู่เว้ยว่างอยู่แม่นเนาะ
ว่างว่างว่าง
ไอ้มาตอกสดๆกับข่อยเนี่ย
ปัดโถ
อิหยังเจ้าเป็นหยัง
ไหมปากมึงแน่มึงมาส่วนกูไปตอกสดๆนี่
จะชวนตอกสดๆตัวมันบ่มีหมู่มันเป็นหยัง
โอ้ยมึงอย่ามาทะลึ่งเด้อ
ทะลึ่งบังใด
กูไหมปากว่ามึงขึ้นบ้านผู้ใหญ่บ้านเด้
ข่อยผิดอีหยัง
มึงอยากขึ้นบ้านผู้ใหญ่บ้านบอกมาตอกสดๆมึงสิมาตอกกูยังสดๆ
ก็ตอกสดๆตัวมันจังแซ่บ เออ
มึงนี่ทะลึ่งเด้นี่
บ้าติอีหยังมันก็บ่หวานสำตอกสดๆแล้ว มาอย่าเว้าดุ
ไปใส่
นั่นใส่ว่าสิบ่ด่ากันก็สิพาไปตอกสดๆมาพี่
บ้ามึงสิพากูไปตอกสดๆมึงเป็นบ้าป่ะกูจับมึงไปขึ้นบ้านผู้ใหญ่เดี๋ยวนี้ล่ะ
มึงชินฮอดไสนี่ฮะ
กะมึงบอกว่าไปตอกสดๆเนาะ
นี่ตอกสดๆอันนี้นี่เห็นบ่นี่ซอยจุนี่มากับเหล้าขาวนี่มันบ่มีคนตอกสดๆนำนี่ถามมา
โอ้
สิกินบ่กิน
ย มึงก็เว่าดีๆหวะว่าตอกสดๆ
เออรับประทานสดๆขันมาขัน
เออรับประทานสดๆพ่อให้เว้ย
เออ โอ้ บอกว่าอย่าด่ากันสันติสันติมื้อนี้ขอมือเดียว
โอ้ยมันละเว่าคำว่าตอกสดๆเนาะ
มา นั่นส่วนพี่ส่วนน้องเพิ่นมาสวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วเฮียตั้มหำต่ง Channel รับชมอยู่จังหวัดใดเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเนี่ยเด้อครับ
สวัสดีค่ะอยู่กับไอ้สาวทอดกินแซ่บกินนัวหรือว่าป้าข้างบ้านค่ะพี่น้องค่ะมาพี่น้องมา
ตอกสดๆ เอาอยู่บ่
โอ้ยมันของแซ่บตัวนี้ <laughs> กินคือแห้งเถอะวะ
เออ มา แห้งก็เอามา
โอ้ยเดี๋ยว
มาพี่น้องมาตอกสดๆน้ำกันจักชิดหอดใส เจียวเพียวขมๆตอกสดๆข่างคอกงัวพี่น้อง
โอ้ยก็บอกรับประทานสดๆก็ได้มาตอกสดๆ
สแต็กอย่าเบาดุ
เฮ้ยบอกเนาะ
มากินน้ำ
โอ้พี่น้องมา
คุณพี่น้องตอกสดๆเลยมาเนี่ยแมงวัน
สดอีดี
ข่อยบ่มีหมูบรรยากาศมันดีข่อยอยากตอกสดๆ
ตอกสดๆแบบนี้ โอ้ยคือไม่หน่อยท่านี่
ไปซื้อตัวเนื้อก็ออกเรามันเหลือเมื่อวานนี่ครับยังไงเพิ่นเบิ่งอัก
กะเหลือนี่เด้อเอาไว้มืออื่นเนาะเดี๋ยวสิเหลือเนื้อไว้มืออื่นเด้อเดี๋ยวมืออื่นสิออกกับแก้มไอออกแนวจวดนี่แนวจวด
ป๊าดเดี๋ยวเจ้าคือรับประทานคำใหญ่แท้
มักตอกเนาะ
ตอกสด
มักตอกสดๆ
ป๊าด นึกว่าผีเป่ากินนั่นนี่
มันมีจับ
แซ่บพี่น้อง หลายคนอาจจะบ่กินดิบก็ขอโทษขออภัยนำเด้อครับพี่น้องนี่โอ้ยแนววาบกับเบิดแล้ว หมดกะกัดยุ่งกะตอด แมงวันของสดกับแมงวันของคู่กัน
นี่ค่ะ
มันอยากกันแน่มันถือกินน่ะเห็นมั้ย
มันก็สิว่า
ตอกสดๆตัวนี้เราเป็นยังไงฮะ น้ำเบิ่งไกลๆพี่น้อง
เอาคำใหญ่ๆอีกบ่โอ้ยพี่น้องเอ้ย
สุดยอด แซ่บ อุ้ยนี่แม่ คือปอบเนาะ สุดยอดเลยเจ้าขมอำลำดิ
ของแซ่บนี่
เฮ้ยกินโดนเนาะ
คนอีสาน มันต้องจังซี่เนาะ
แม่นหลายคนมากินดิบก็ขอโทษเด้อขอโทษอีกรอบเด้อพี่น้องกินไรก็บ่ดีเนาะพี่น้อง
เนาะค่ะ แล้วมันก็เป็น อาหารชั้นเลิศของคนอีสานเนาะค่ะ
เอาหวานเย็นกัดดูดเลยนี่
อันนี้ก็บ่สุก
<laughs> มันหลายกินหลายบ่ดีแล้วพี่น้องเนาะ
ครับ มื้อนี้เขาใจดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะเอิ้นป้าข้างบ้านมาตอกสดๆอุ้ยเว้าดีๆก็บ่ได้เนาะ
ยุ่ง
พวนมันบ้านว่าอากาศดี
ยุ่งยุ่งกัด
แต่เว้าแล้วกลับไปเฮาไปตอกปะ
เจ้า
เอา
ตอกอีหยัง
ตอกสดๆเอา
บ่ ว่ามึงคิดดีๆแล้วนี่
<laughs> เอา
เอาอีก
เก็บไว้มื้ออื่นเด้อ มีถุงบ่
สิห่ออีกบ่
ได้บ่ล่ะ
เอาก็ห่อว่าคันอยากห่อเอาพี่น้องมื้อนี้ก็พ่อไว้ส่ำนี้แล้วครับผ้าปลาข้างบ้านตอกสดๆพี่น้องอ่ะการกระทำใดว่าจะใดบ่สุภาพขอโทษขออภัยเด้อครับฝากติดตามด้วยนะครับสาวทอดกินแซ่บกินนัวพี่น้องแล้วก็ทีมงานเฮามื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ค่ะ